ค่ะวันนี้เรามี S25 Series ผู้ช่วยคนใหม่ที่จะทำให้ชีวิตของเราง่ายมากขึ้นค่ะ ด้วยแอป Gemini Lite ค่ะเหงาแค่ไหนก็มีเพื่อนคุยแน่นอนค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าทำยังไงนะคะหนึ่งเลยก็คือกดปุ่ม power ค้างไว้ค่ะ แล้วกดด้านข้าง Gemini Lite นะคะ สวัสดี Gemini
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
ฉันต้องการร้านอาหารในห้างเซ็นทรัลที่อร่อยอร่อยหน่อย ช่วยหาให้หน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ เซ็นทรัลมีร้านอร่อยเยอะมาก เลือกไม่ถูกเลยเนอะ ว่าแต่ว่าคุณชอบแนวอาหารแบบไหนเป็นพิเศษคะ
อยากกินปิ้งย่าง
ร้านปิ้งย่างที่เซ็นทรัลเหรอคะ ชาบูชิก็อร่อยดีค่ะ มีทั้งเนื้อหมูซีฟู้ดให้เลือก หรือถ้าอยากลองสไตล์เกาหลี ก็มีซูกิชิค่ะ
แล้วมีอะไรอีกไหม
นอกจากนี้ยังมีร้านอาหารอื่นๆ อีกเยอะเลยค่ะ อย่างร้านฟูจิ Japanese Restaurant ก็มีปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นให้เลือก หรือถ้าอยากลองอะไรแปลกใหม่ ก็มีร้านยากินิกุไลค์ที่เป็นปิ้งย่างสไตล์เกาหลีแบบจานเดียวค่ะ
เห็นไหมคะ แค่เรามี S25 เรามี Gemini Lite เราก็มีเพื่อนคู่คิด มีเพื่อนที่จะได้คุยในยามว่างละค่ะ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นชีวิตที่ง่ายขึ้น อย่าลืม S25 นะคะ ขอบคุณค่ะ